ขั้นตอนการใช้งานถังสุญญากาศ เมื่อเรานำอาหารใส่ลงไปในถังเรียบร้อยแล้ว ต้องการให้ภายในถังเป็นสุญญากาศ ขั้นตอนแรก ให้นำฝาขึ้นมาปิดให้สนิทบนตัวถัง และเลื่อนเปิดใช้งานตรงช่องเสียบสาย ยู เอส บี จากนั้นให้ใช้ฝ่ามือกดลงบนฝาถังค้างไว้ ห้า วินาที สังเกตไฟสถานะสุญญากาศจะกระพริบ แสดงว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ ตัวเครื่องจะทำงาน สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาที เมื่อเครื่องทำงานเสร็จแล้ว ไฟสถานะสุญญากาศจะหยุดกระพริบ และมีเสียงแจ้งเตือน ฝาถังจะถูกล็อกสนิทไม่สามารถเปิดออกได้ หากต้องการเปิดให้กดปุ่ม Open ที่ฝาค้างไว้ สาม วินาที จนกว่าไฟสถานะสุญญากาศจะหายกระพริบ เครื่องจะทำงาน เมื่อเครื่องทำงานเสร็จจะมีเสียงแจ้งเตือน จากนั้นเปิดฝาใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ คำเตือน ห้ามนำฝาไปล้าง ห้ามโดนน้ำ สามารถใช้ผ้าแห้งหรือผ้าเปียกหมาดๆเช็ดทำความสะอาดได้ค่ะ